ถ้าพูดถึงทุเรียนมูซานคิงเนี่ยเราต้องพูดถึงทุเรียนเทรนเนื้อเหลือง นะฮะเพราะว่า มาเลเซียเนี่ยเขาโฆษณาเรื่องทุเรียนมูซานคิงจนวันนี้เราต้องบอกว่าเขาพูดถึงทุเรียนมูซานคิงเนี่ยเป็นเหมือนกับทุเรียนที่เลิศมากๆอ่ะแล้วก็เขาขายได้แพงมากลูกหนึ่งก็น่าจะสัก 1,000-2,000 บาทในเมืองจีนนะเนาะแล้ววันนี้ทุเรียนตัวนี้ที่มันดังอยู่ มันเป็นเนื้อทุเรียนเนื้อสีเหลือง วันนี้เทรนทุเรียนเนื้อสีเหลืองก็มาแรงไม่ว่าในบ้านเราจะเป็นกระดุมจะเป็นพวงมณีชะนี ซึ่งยกระดับราคากลับขึ้นมา ใกล้เคียงกับหมอนทองและ ทรงตัวในเรื่องราคาดีกว่าหมอนทอง ความเสถียรของราคาเนี่ยดีกว่าหมอนทอง ไม่ว่าจะเป็น พวงมณีราคาแพง100 กว่าตลอดทั้งฤดูกาลตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วก็ชะนีปีนี้ก็แรงเหมือนกันก็ปี2 ปีผ่านมาก็อยู่ระดับ100เหมือนกันซึ่งมันพลิก ไอ้ เกี่ยวกับธุรกิจทุเรียนเนี่ยไปอีกมุมหนึ่งเลยจากทุเรียนเมื่อก่อนชะนีเป็นทุเรียนเกรดต่ำ พวงมณีก็เป็นทุเรียนจับฉ่ายแล้วก็กระดุมก็เป็นทุเรียนต้นฤดูแต่ไม่อร่อยแล้วก็เขาก็ไม่นิยม ราคาต้นฤดูกับปลายฤดูทิ้งกันถึง3 เท่าตัวสมัยก่อน70 บาทพอถึงเวลาทุเรียนออกเข้าปลายฤดูปั๊บเหลือ10 กว่าบาท20 บาท แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่กระดุมนี้สตาร์ทปุ๊บ100 กว่ายาวจนกระทั่ง หมด ฤดูของพวงไอ้กระดุม นะครับเพราะงั้นวันนี้เราก็ยังเชื่อว่า ทุเรียนเนื้อเหลืองเนี่ยมาแรง มูซันคิงก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นทุเรียนเนื้อสีเหลืองแล้วก็เป็นทุเรียนพันธุ์เบาเราก็เชื่อว่าถ้าเป็นทุเรียนพันธุ์เบาตัดก่อนสุกก่อนนะครับแล้วก็เนื้อสีเหลืองเทรนมันก็น่าจะมาดีเหมือนกันแล้วเลยที่ตลาดเขาทำไปแล้วเราแค่เดินตามก็คงจะไม่ยากนัก นะครับ